อันนี้เป็นระบบที่เราจะเริ่มทำความรู้จักกับ torque ให้มากขึ้นนะ ซึ่ง ในโจทย์นี้นะครับบอกว่ามีวัตถุนะครับอยู่ที่ตำแหน่ง 3 2 0 ความหมายคือถ้าตัวนี้คือแกน x นะครับนี่คือแกน y แกน z ใช่ไหมเพราะฉะนั้น ตำแหน่ง x มาที่ 3 นะครับตำแหน่ง y มาที่ 2 ตำแหน่ง z มาที่ 0 ก็อาจจะประมาณ ตรงนี้นะครับอยู่บนระนาบ x y เนาะอันนี้ตำแหน่งของ3 2 0 ผมเรียกวัตถุอันนี้เป็นวัตถุ P แล้วกันนะครับซึ่งวัตถุ P นะครับโดนแรง อันนึงมากระทำ นะครับเป็นแรงใน 3 มิติเลยนะอาจจะวาดให้อาจจะไม่ relate กับ coordinate นี้นะครับเพราะว่ามันต้องวาดพุ่งออกมาวาดลำบากนิดนึงขอวาดแบบนี้นะครับ มีแรงอันนี้ที่กระทำมันนะ นี่นะครับเรียกแรงนี้แรง F นะครับมีค่าคือ I บวก CJ บวก 5K นะครับเพราะฉะนั้นถ้าต้องการหา torque รอบจุดกำเนิดนะครับอ่านดีๆนะครับไม่ใช่ทอกรอบนะครับ torque รอบจุดกำเนิดนะ ก็คือหา torque 0นะครับที่เป็นเวกเตอร์ ด้วยนะอย่าลืมนะครับว่าเราจะหา ปริมาณพวกนี้เป็นเวกเตอร์นะครับ จะหาอย่างไรนะครับ torque รอบจุดกำเนิดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหา นิยามของมันให้ได้ใช่ไหมครับจากที่บอกว่า torque เนี่ยนะครับก็คือ R cross F ใช่ไหมการ cross กันของ ตำแหน่งนะครับเวกเตอร์ตำแหน่ง เทียบกับจุดที่มันหมุนนะซึ่ง R คือระยะที่มันจุดหมุนก็คือจากหมุนเทียบกับจุด origin ใช่ไหมครับ origin คือ 0 0 0เนี่ยเนาะเพราะฉะนั้นเวกเตอร์ R คือการเทียบนะครับ ตำแหน่ง P กับ 0 0 0 นี้นะครับ แล้วก็มา cross กับ F ซึ่งเป็นแรงที่กระทำกับวัตถุ P อันนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจะหา torque ลัพธ์ได้ไหมนะเพราะฉะนั้นก่อนอื่นนะครับเราลองพิจารณาโดยใช้กฎมือขวาเราก่อนนี่เอามือขวาขึ้นมานะซึ่งทิศของมือขวานะครับฝ่ามือที่เราพุ่งไปแบบนี้นะคือทิศของ R ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น R เราจะแบมือมาทางนี้นะครับ นี่แบมือพุ่งออกในระนาบ x y นี่นะนี่คือ R ของเรานะครับ แล้ว cross F การ cross F เนี่ยครับคือการที่เรากำมือเข้าไปนะ R cross F นะครับเพราะฉะนั้นกำมือบิดเข้าไปแบบนี้นะครับ ก็คือ พุ่งไปที่ทิศ cross F มันเหมือนกับเรากำมือ cross F เพราะฉะนั้นนิ้วโป้งนะครับ เพราะฉะนั้น R cross F แบบนี้นะครับนิ้วโป้ง จะอยู่ในระนาบที่ตั้งฉาก นะครับ เพราะฉะนั้น คร่าวๆเราก็จะพอรู้ว่าทิศของ R cross F เนี่ยหรือทิศของ torque เนี่ยครับจะตั้งฉากและพุ่งมาประมาณนี้นี่ประมาณนี้ นะเพราะมันต้องตั้งฉากระนาบของ R กับ F นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือระนาบของ R cross F ประมาณนี้นะครับประมาณนี้จากการใช้กฎมือขวาเพราะฉะนั้นอันนี้คือทิศของนิ้วโป้ง นะ อันนี้คือ R cross F นะครับเพราะฉะนั้น R cross F ตัวนี้นะครับก็คือเป็นทิศที่ตั้งฉากระนาบ RF แล้วเราจะทำการคำนวณยังไงครับอันนี้เราพอรู้คร่าวๆจากการที่เรารู้ทฤษฎีใช่ไหมเพราะ วิธีการคือหาเวกเตอร์ r ให้ได้ก่อน นะ เวกเตอร์ r เรารู้ว่า มันเทียบกับตำแหน่ง 0 0 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราสร้างเวกเตอร์ r ได้เลยครับ r เวกเตอร์คือไอตัว 0p ตัวนี้เนาะ ก็คือ 3i บวก 2j แล้วก็บวก 0k นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้เวกเตอร์ r แล้ว นะเพราะฉะนั้นพอรู้ r เสร็จปั๊บจะหา torque ที่รอบจุด 0 0 ครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้การ dot ของใช้การ cross ของเวกเตอร์เลยเนาะ i j k ขึ้นแบบนี้นะครับ ใครสะดวกใช้ determinant แบบไหนหา cofactor แบบไหนทำได้เลยนะครับไม่จำกัดเนาะ เพราะฉะนั้นแบบนี้นะครับผมทำแบบนี้เลยแล้วก็แทนค่าเลยนะครับ r 3 2 0 f ล่ะคือ 1 4 5 นะครับ ใครถนัดแบบไหนตามสบายเลยนะครับผมถนัดเติม ij กันหลงนะ3 2 1 4 แบบนี้นะครับแล้วก็ อันนี้คูณกันแล้วปั๊บได้ 2k นะครับอันนี้คูณได้0ใช่ไหมข้ามนะครับอันนี้คูณแล้ว ได้ 15j เนาะ ด้านล่างคูณมั่งครับอันนี้ได้ 10i นะครับแถวที่2ได้0นะข้ามไป อันนี้ได้ 12k นะครับ การเด็ดกันคือเอาล่างลบบนใช่ไหมครับก็ได้เป็น 10i นะครับ บวก 12k นะแล้วก็ลบบน นะครับลบ 2k บวก 15j จะเขียน j เนาะแต่เป็น k ขอโทษด้วยนะครับ 15j แบบนี้นะเพราะฉะนั้น จะได้ torque ครับออกมา อยู่ที่ 10i นะครับ ลบ 15j ใช่ไหมครับแล้วก็บวก 10k นี่ นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับคือ torque มีหน่วยเป็นอะไรครับสังเกต R กับ F เราเช็คมิติได้เรารู้ว่า R หน่วยเป็นเมตรใช่ไหมครับ F คือหน่วยเป็นนิวตันเพราะฉะนั้น torque มีหน่วยเป็นนิวตันเมตรครับ ต่อมาซึ่งถ้าเราต้องการจะหา torque นะครับรอบแกนพิกัดทั้ง 3 แกนนะครับคำว่าแกนพิกัดหมายความว่าไงรู้ไหมเราต้องการพิจารณา torque รอบแกน x แกน y และแกน z ครับ ซึ่งถ้ายกมาดูนะครับ สมมติแกน x นะแกน x คือแกนนี้นะครับ เพราะ torque ที่หมุนรอบอันนี้นะครับ ก็ต้องรู้ว่าระยะแกน x เท่าไหร่ใช่ไหมแล้วก็ดูแรงนะครับต่างๆที่มากระทำรอบๆแกน x นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าระยะที่มันสัมพันธ์อันนี้นะครับ จริงแล้วมันคือระยะของ y ใช่ไหมที่สัมพันธ์กับ f ขึ้นลงนี่ fz เห็นไหมครับ fz เนาะว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ ถ้าพิจารณาแกนอื่นล่ะถ้าพิจารณาแกน y บ้างนะครับนี่แกน x นะพิจารณาแกน y บ้างแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าจะดู torque ที่หมุนรอบมันนะครับนี่ torque ที่หมุนรอบมันแบบนี้เมื่อกี้เห็นไหมถ้าระยะนี้คูณระยะนี้หมุนขึ้นข้างบนใช่ไหมครับระยะนี้คูณอันนี้ก็จะหมุนลงข้างล่างนะครับเพราะฉะนั้น torque นี้รอบแกน x แล้วจะเห็นว่า มันจะเกี่ยวกับสัมพันธ์กับ y กับ f z นะเห็นไหมถ้ารอบแกน y บ้างล่ะครับรอบแกน y ก็จะเห็นว่าถ้าจะให้มันหมุนขึ้นหรือลงใช่ไหมต้องมีแรง ในแนว ที่มันตั้งฉาก กับไอตัว fy ของเรานะครับ ต้องรู้ระยะที่มันห่างจากแกนใช่ไหมซึ่งระยะนี้ก็คือระยะ x ใช่ไหมครับ หรืออาจจะ ห่างอีก x หนึ่งเนาะแล้วก็ลงมาก็ได้นะครับถ้าเผื่อเป็นอันนี้เราจะเห็นว่ามันคือหมุนข้างบนใช่ไหมถ้าเป็นอันนี้ก็คือหมุนลงล่าง นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ารอบแกน y เนี่ยมันจะสัมพันธ์กับ x นะครับแล้วก็เป็น fy fz นะเพราะว่าหมุนทางนี้ขึ้นนะครับหมุนทางนี้ลงไอทิศเนี้ยนะครับคือ fz นะ fz นะครับอันนี้ทิศบวกอันนี้ทิศเป็นลบนะครับนี่ทิศบวกนี่ทิศเป็นลบ นะแล้วถ้าพิจารณาแกน z ล่ะ นะครับแกน z คือแกนในแนวตั้งใช่ไหม z นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะหมุนวนรอบนี้นะครับ เราก็ต้องรู้ระยะใช่ไหมไม่จะเป็นระยะในแนวแกน x ในแนวแกน y ครับโทษทีครับ นี่แนวแกน y นี้หรือระยะนี้ในแนวแกน x นี้ นะครับเพราะว่า ถ้ามีแรงใช่ไหมที่เป็นนี้นะครับอันนี้คือแรงตาม fx นะและแรงตาม fy ก็จะสัมพันธ์กับแนวแกน z ครับเพราะฉะนั้นในแนวแกน z จะสัมพันธ์ทั้ง x f y นะครับแล้วก็ Y F X เพราะอะไรครับ จะเห็นว่าสมมุติถ้าเราต้องการพิจารณารอบแกน x องค์ประกอบจะต้องเป็น อยู่ในทิศของ จำได้ไหมครับ x คือในแนวทิศ i ใช่ไหม แต่ torque เกิดจาก r cross f นะครับ เพราะถ้าจะ r cross f ให้ได้เป็นในทิศ i ใช่ไหม นะครับ อันนี้ต้องเป็น j cross k ใช่ไหมก็เลยเป็นทิศของ y กับ k ครับ ถึงได้ i นะ เขียนตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะตรงนี้คือ i ที่เท่ากับ j cross k มันคือทิศ i นะ ถ้าเป็นทิศของ torque เพราะถ้าเป็น y บ้างล่ะครับ y คือทิศของ j ใช่ไหมครับ ผลจะได้ j ก็ต้องเป็น k ที่ cross กับ i ครับ ผลก็เลยเป็น ผลที่เกิดจากการคูณของ x กับ fz นั่นเองนะครับ เพราะ fz มันอยู่ในทิศของ k ใช่ไหม และ x ก็คือ ในทิศของ i นะครับ ซึ่งการ cross กันเนี่ยเครื่องหมายสำคัญนะ แต่ตอนนี้เราดูแค่ขนาดก่อนนะครับ เพราะเรารู้ว่า มันหมุนขึ้นหรือหมุนลงเห็นไหมส่วนทิศ z ครับ ก็คือทิศของ k นะ เพราะฉะนั้น k สัมพันธ์กับอะไรครับ ก็คือ i cross j ก็คือทิศของ i กับ j j กับ i เห็นไหมเพราะฉะนั้น เรารู้องค์ประกอบของ 3 ส่วนนี้ครับ เรามาพิจารณาได้ แล้วเราจะหาค่าของ torque ในแต่ละแกนได้อย่างไรนะครับ วิธีการครับก็กลับมาที่ ความสัมพันธ์ของเราเนาะ ซึ่งเรารู้ว่าจุดของ torque เนี่ยครับ อันนี้เกิดที่ 3 2 0 โอเคไหมเรารู้ F แต่ละ F ที่มากระทำครับ จากไหนจากโจทย์เห็นไหม โทษครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือ fx นี่ fy นะ นี่คือ fz นะครับ เพราะตอนนี้เรามี f ที่ขนานกับแนวแกน x เนี่ยนะครับ fx ตัวนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ1นะ เรามี fy ครับ fy คือ f ที่ขนานกับ y เดี๋ยวขอเขียนตรงนี้นะครับ 3 2 0 fy ตรงนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ 4 นะครับ fz ก็มีนะครับ fz ขึ้นไปข้างบนนี้ใช่ไหม fz นะครับ มีค่าเท่ากับ 5 นิวตันนะ นี่คือรู้องค์ประกอบของแต่ละอันแล้วนะครับ เรารู้ระยะใช่ไหม ว่านี่ ระยะ นี่นะครับที่เป็นองค์ประกอบ ใช่ไหม ซึ่งระยะของ x นะครับ ระยะของ x เราก็รู้ว่าคือ 3 ใช่ไหม ระยะของ y ก็คือ 2 นะครับ ระยะของ z ก็คือ 0 เพราะฉะนั้นเอาแต่ละองค์ประกอบมาพิจารณาร่วมกันครับ อย่างตัวนี้ y f z นะครับ ก็คือ 2 คูณกับ 5 นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือ 10 นะในทิศ i นะครับ อันนี้เราเขียนแค่ขนาดไปก่อนนะ เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาในแนวของ j บ้างนะครับ คือ x กับ fz นะครับ ซึ่ง x ก็คือ 3 นะครับ fz คือ 5 นะครับ เท่ากับ 15 นิวตันนะครับ เดี๋ยวเราจะบอกอีกทีนะครับว่าเครื่องหมายจะเป็นบวกหรือลบดูยังไงนะ ส่วนนี้ครับ ก็มี x สัมพันธ์กับ fy ขอเขียนแทรกตรงนี้แล้วกันนะครับ ในแนวแกน z นะ x กับ fy นะครับ x เป็น 3 นะครับ fy เป็น 4 12 นะครับ แล้วก็อันนี้อันที่ 1 นะครับ อันที่ 2 อันที่ 2 นะครับ ก็คือ y นะครับ y ก็คือ 2 แล้วก็ fx นะครับ fx คือ 1 ก็คือ 2 แบบนี้ คราวนี้เราจะพิจารณาอย่างไรครับ สมมติเราบอก r cross f ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันคือ y cross z ในเคสนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเอา r ในทิศ y นะ y ก็คืออันนี้นะครับ y cross z เพราะฉะนั้นวิธีหมุนนะครับ y ไหม y cross z y cross z ทิศออกมาเป็นบวก i ครับ อันนี้เครื่องหมายตัวนี้เป็นบวก นี่นะทันไหมนะครับ เพราะว่าทิศ y คือไปทางนี้นะครับ บวก y y cross z นะครับ z คือทิศขึ้นใช่ไหมบวก z นะครับ y cross z เพราะฉะนั้นได้ทิศ i นะครับ i เป็นบวก เพราะฉะนั้นอันแรกของเราเลยเป็นบวกครับ ต่อมาเรา x cross z นะครับ x cross z คืออะไร x คือพุ่งออกมาทางแกน x นะครับ cross z ขึ้นไป เราเห็นว่าทิศ y ย้อนกลับครับ ถ้ามองดีนะครับ นี่คือ x นะครับ cross z นะครับ z ก็คือขึ้นใช่ไหม ขึ้นนะครับ อันนี้คือ z x cross f z นะครับ นี่คือทิศของ torque นะครับ torque ที่สัมพันธ์กับรอบแกน y นะครับ เพราะฉะนั้น torque ตัวนี้มีค่าเป็นลบครับ นี่ อันที่2นี้มีค่าเป็นลบ อันที่ 3 ครับ อันที่ 3 มี 2 องค์ประกอบนะ เราดู x ที่ cross กับ fy นะครับ x กับ fy ไปทางนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณา x นะครับ fy ไหม x cross fy ทิศคือ torque พุ่งขึ้นครับ เพราะฉะนั้น x cross fy แรกมีค่าเป็นบวก อันนี้เป็นบวกนะ ส่วน y cross fx ครับ ทิศของ y ไปทางไหน y พุ่งออกมาทางแกน y นะครับ แล้ว cross fx ทิศหัวทิ่มลงครับ เดี๋ยวเขียนให้ดูนะครับ คือ y ไหมแล้วก็ cross fx มาทางนี้นะครับ fx y cross fx เพราะฉะนั้นเวกเตอร์ลัพธ์ของมันนะครับ ก็จะมีทิศที่พุ่งลงครับ อันนี้คือ torque นะครับ รอบแกน z อีกอันหนึ่ง เพราะฉะนั้นทิศที่พุ่งลงนี่เครื่องหมายเป็นลบนะครับ เพราะฉะนั้นเทอมนี้เป็นลบ เพราะฉะนั้นอันนี้นะครับได้เป็น 10 นิวตัน เท่ากับ 10 นิวตันนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วครับ สิ่งที่ดูพิสูจน์อะไรมาพวกนี้ทั้งหมดจริงๆเราไล่ได้นะ แต่อยากให้มองย้อนกลับไปตัวสมการสุดท้ายที่เราหามาได้ตั้งแต่ข้อกอไก่เมื่อกี้ครับ เห็นไหมเราจะเห็นว่าสัมประสิทธิ์ด้านหน้าครับ ตอนนี้เราไม่ต้องไปจำไอ้พวกที่ผมพิสูจน์ให้ดูแล้วนะ เมื่อกี้ผมลองไล่ให้ดูทีละตัวนะครับ ถ้าใครอยากลองไล่ไล่ได้นะ แต่วิธีการเอาไปใช้สามารถตอบแบบนี้ได้เลยครับ เราจะเห็นว่าสัมประสิทธิ์ด้านหน้าของมันเนี่ยครับ แต่ละตัวนะ10ลบ15บวก10 อันนี้แหละครับคือ torque ที่กระทำในแนวแกนรอบแกน x torque รอบแนวแกน y torque รอบแนวแกน z แล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหา torque รอบจุดกำเนิดได้นะครับ เราดูองค์ประกอบด้านหน้าของแต่ละตัวนะ แล้วก็ตอบเป็น torque รอบแนวพิกัดทั้ง 3 ได้เลยครับ จะไม่ต้องสนใจที่ผมพิสูจน์ก็ได้นะ หรือใครอยากไล่ลองไปฝึกไล่ดูได้นะครับ แต่เราสามารถตอบเป็นองค์ประกอบพวกนี้ได้เลยครับ ที่มาจากส่วนไหนรู้ไหม ที่มาจริงๆเนี่ยนะครับ มาจากการเดทของมัน นี่เดี๋ยวโชว์เทอมนี้ให้ดูเร็วๆนะครับ ขอลบในส่วนนี้ออกไปก่อนนะ ที่มันมาจากการหา determinant เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยนะครับก็จะเป็นองค์ประกอบของ y กับ z z กับ y อันนี้คือ torque ในรอบแกน x นะครับ z fx กับ x fz อันนี้คือ torque รอบแกน y นะครับ x fy กับ y fx อันนี้ torque รอบแกน z เมื่อกี้ครับ ที่เราแยกพิจารณาออกมาให้เห็นนี่จำได้ไหม นะครับเพราะฉะนั้น สามารถเอาสัมประสิทธิ์ด้านหน้าครับ มาตอบเป็น torque รอบแนวแกนแต่ละแกนได้เลย ครับกรณีเมื่อกี้นะครับคือการพิจารณา torque รอบจุดกำเนิดใช่ไหมหรือจุด origin นะครับคราวนี้เปลี่ยนมั่งครับตอนนี้ torque ไม่ได้กระทำรอบจุดกำเนิดแล้วแต่มากระทำรอบจุด A นะจุด A นี้นะครับ ซึ่งจุด A เนี้ยอยู่ที่1 -1 1นะครับสมมุติผมประมาณจุด A อยู่ตรงนี้แล้วกันนะครับนี่จุด A นะ อยากรู้ว่า torque ที่กระทำรอบจุดนี้เป็นอย่างไร นะครับเรารู้ว่า torque เนี่ยครับก็คือ R cross F ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้ามีแรงมากระทำกับจุด แต่ละจุดที่อยู่ในระบบมวลเดียวกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหาผลรวมทั้งหมดใช่ไหมเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นการหา torque รอบจุด A เนี่ยนะครับก็คือผลรวมของ torque นะอาจจะเป็น torque ที่1 F นะครับแล้วก็บวกกับ torque ของตำแหน่งที่2 นะครับ F1 F2 นี่คือผลของซิกมานะเพราะฉะนั้นซิกมาผมจะเขียนอยู่ข้างหน้านี่ครับซิกมา R I cross F I นะครับนี่เนาะซึ่งในที่นี้นะครับบอกว่ามีแรง2แรงกระทำ นะครับ เนาะซึ่งอันแรกนะครับ A เนี่ย คือจุดที่มัน torque มันจะมากระทำรอบๆมันเนาะเพราะฉะนั้น กระทำที่จุดไหนบ้างครับแรง มีอันที่1นะครับที่จุด B นะ 4 -1 0นะครับอาจจะเป็นจุดนี้นะครับจุด B นะครับ ซึ่งจุดนี้นะครับ มี แรงนะครับเท่ากับนี่5 -2 นิวตันนะครับเพราะฉะนั้น ผมเขียนคร่าวๆเพราะมันอยู่ใน plane นี้นะครับให้ตรงกับความที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วกันนะครับประมาณนี้ นะครับผมให้อันนี้คือ F B แล้วกันนะครับเท่ากับ 5i -2j ไปทางนี้นะครับอันนี้เป็นแกน x ที่ผมตั้งไว้นะครับ x y แล้วก็ z ประมาณนี้นะครับขอยังไม่เขียนจุดไว้ก่อนนะขอละไว้ก่อนนะครับ FB ก็ทำมาแล้วครับ แล้วมีแรงกระทำหนึ่งมีอีกแรงหนึ่งครับกระทำที่จุดกำเนิดเห็นไหมครับแรงนี้ทำที่จุดกำเนิดเพราะฉะนั้นจุดกำเนิดคือจุด origin นี่นะจุด O นี่นะ แรงมีทิศ 10K นะครับแสดงว่าทิศขึ้นไป นะครับ 10K แบบนี้ นะต้องการหา torque ลัพธ์นะครับหรือ torque รอบจุด A นี่คือสิ่งที่ต้องการหา นะเพราะฉะนั้น torque รอบจุด A ปั๊บเราต้องรู้ว่า R เห็นไหม R cross F เป็นเท่าไหร่นะครับอันนี้ ผมเขียนเป็น R1 ไปก่อนแล้วกันนะ R1 cross FB ก็คือ torque นะครับ เราคิดนะ R cross F เพราะ torque ทิศพุ่งลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรู้ทิศของ R cross F อันนี้คร่าวๆก่อนนะ ผมเขียนตรงนี้แล้วกันครับ นี่คือ R 1 cross F B เห็นไหมแล้ว R 2ล่ะนะครับ R 2ก็คืออีกทิศหนึ่งนะ R 2ก็คือจาก A ใช่ไหมครับ มาที่เดี๋ยวขอใช้สีอื่นนะครับ มาที่จุดที่มันกระทำครับนี่เป็น R 2นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุดที่บอกไปนะครับ รอบจุดนะ รอบจุด A เพราะรอบจุด A จริงๆแล้วเนี่ยมันความหมายคือใน 3 มิติเลยนะ เพราะฉะนั้นเขียนในแบบนี้ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพิจารณาไอตัว R 2 cross F เนี่ยนะครับ อันนี้เป็น F O แล้วกันนะครับ อันนี้คือ FO FO แบบนี้นะ เพราะรอบจุด0 origin นะครับเพราะฉะนั้น R cross F O แบบนี้ไปไงครับ R มันมาข้างหลังนะครับ F ดันขึ้น แล้วก็ R cross F ไปอย่างนี้ เพราะฉะนั้นทิศ R cross F อันนี้นะครับ ไปทางนี้นะ R cross F นะครับ R cross F นี่วันนี้คือทิศของ R 2 cross F 0ครับ เราอาจจะพิจารณาแบบนี้คร่าวๆไปก่อนนะครับ ประมาณเพราะจะรู้ว่าทิศทางตัวนี้มันไปคนละทิศคนละทางกันแล้ว เพราะเวลาเราพิจารณาแบบนี้นะครับ หาซิกมาของ torque แบบนี้นะนี่นะครับ ต้องพิจารณาแบบเวกเตอร์เนาะซึ่งถ้าจะหา torque ลัพธ์นะครับ รอบจุด A ใช่ไหมก็แยกหาก็ได้ครับ หา R 1 cross FB ก่อนใช่ไหมแล้วก็มาบวกกับ R 2นะครับ cross F 0ก็ได้นะครับ แต่รวมเป็นแบบเวกเตอร์นะ เพราะพิจารณาแบบนี้หมายความว่าไงครับ ก็คือเราก็ต้อง det มันออกมา ใช่ไหมทั้ง R1 cross FB นะครับ R2 cross F0 ซึ่ง F เรารู้แล้วนะครับว่าแต่ละอันเป็นยังไง R ล่ะคราวนี้ลองมาหา R1 กับ R2 กันครับ R1 ของเราเนี่ยนะครับ ถ้าพิจารณาคือตำแหน่งของ B ลบ A ใช่ไหมเพราะเรารู้ตำแหน่ง B นะครับคือ 4 1ลบ1 0 A เราก็รู้นะครับ เพราะ B ลบ A เลยนะ ผมเขียนเร็วๆเลยนะครับ4ลบ1ได้3เขียนไหม 3i นะครับลบ1ลบลบ1ได้0ใช่ไหมบวก 0j นะครับ แล้วก็0ลบ1ได้ลบ 1k เขียนไหมอันนี้คือ R1 นะครับ R2 ล่ะ R2 คือตำแหน่ง0ลบกับ A นะครับ เพราะฉะนั้นเอา 0 0 0 ลบกับ A ตัวนี้นะครับ ก็ได้เป็นลบ I ใช่ไหมครับบวก J นะครับ แล้วก็ลบ K ครับ นี่รู้ทั้ง R1 และ R2 แล้ว เพราะเรามาแทนเพื่อหาค่า det มันได้เลยนะครับ อันนี้เราจะเริ่มคล่องแล้วนะ เพราะเราทำการ det มาหลายรอบแล้วนะครับ ตั้งแต่เวกเตอร์แล้วเนาะ นะครับ อันนี้ก็เติมเลยนะของ R1 ก็เป็น 3 0 ลบ 1 ใช่ไหมครับ แล้วก็ F นะครับ F ที่กระทำก็คือ FB นะก็คือ5 ลบ 2นะครับ แล้วก็ 0 บวกกับอีกเทอมนึงครับ ซึ่งก็คือ I J K เติมไป นะครับ แล้วก็องค์ประกอบของ R2 นะครับ คือลบ1บวก1ลบ1นะครับ แล้วก็ F ที่มันกระทำคือ 10K นะครับมันก็เป็น 0 0 10K ไปเลย ถ้าใครกลัวพลาดนะครับ ก็อาจจะช้าหน่อย นะ ผมเขียนวิธีช้าให้แล้วกันนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่คล่องนะครับ ก็3 0 5 ลบ 2 ใช่ไหมครับ I J เข้าไปนะครับลบ1บวก1 0 0นะครับ คราวนี้ก็อันนี้เป็น0เห็นไหมมันก็จะทำให้เร็วขึ้นครับ เพราะว่ามันมี0เยอะพอสมควรเลยนะ นี่ก็เป็นลบ 5j นะครับ ข้างล่างนี้นะครับก็เป็นลบ 6k นะพอด้านบนนะครับ ตัวแรกเป็น0นะครับ ตัวที่2นี่นะครับก็เป็น 2i นะครับ ตัวที่หลังเป็น0ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะฉะนั้นเทอมแรกเราจะได้ออกมาแล้วนะ เห็นไหม ก็จะเร็วขึ้นแล้วครับ ก็เป็นล่างลบบนนะ ก็เป็นลบ 2i ลบ 5j ลบ 6k ครับ อย่าลืมมีเทอมข้างหลังอีกนะครับ อันนี้คือเทอม R1 เขียน R1 cross FB เฉยๆนะเพราะเทอมข้างหลังครับ ก็มาคิดแบบเร็วๆเลยก็ได้ครับ ก็ ส่วนนี้ได้เป็น 10i นะครับ แล้วก็เป็น 0 0หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็น 0 0 อันนี้ขึ้นไปนะครับ ได้เป็น ลบ 10j นะครับ เพราะฉะนั้นเทอมข้างหลังนะครับ ได้เป็น 10i บวก 10j ล่างลบด้านบนนะครับ เครื่องหมายลบก็เลยเป็นบวกนะ เพราะฉะนั้นเราจะหา torque ลัพธ์ได้ครับ ก็เอามาพิจารณาเลยครับ 8i นะ แล้วก็ อันนี้ บวก 5j ลบ 6k ครับ อย่าลืมหน่วยนะครับ หน่วยเป็นนิวตันเมตรนะ หน่วยของ torque นะครับ ถ้าจะต้องการหา torque ที่หมุนรอบแต่ละแกนนะครับนะสมมติว่าอยากรู้ว่ารอบแกน z นะครับ หรือ torque z เนี่ยมีค่าเท่าไหร่ นะเราก็เอาองค์ประกอบของ z มาเลยครับ ก็คือ ลบ 6k นะ อันนี้คือ torque ในแนวแกน z นะครับ torque ในแนวแกน y เราก็รู้เห็นไหม เพราะฉะนั้น torque ในแนวแกน y แบบนี้นะครับ Torque y เนี่ย เป็นเวกเตอร์ใส่หัวให้มันหน่อยนะ ก็มีค่าเท่ากับ 5j นะครับเร็วแล้วนะครับคราวนี้เราไม่ต้องไปนั่งแยกองค์ประกอบมองทีละอันแล้วเนาะ แล้วในแนวแกน x ล่ะครับ นี่ในแนวแกน x Torque ในแนวแกน x นี้นะครับ ก็คือ 8i นั่นเองครับนี่คือ torque ในแนวแกน x